กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเพื่อนเพื่อนสุขุสุขคนไม่นี้กะมาพ่อกับบ่าวจันนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะครับซองของบ่าวจันแนลพี่น้องเลยกะมาพบมาพ่อกับบ่าวจันไม่นี้พี่น้องเนาะบ่าวจันกะอ่ากำลังสิมาซั่งดินพี่น้องเลยดินบล็อกเนาะไปดินบล็อกแล้วกะคูนพี่น้องเลยมึงมีเล็กน้ำเนาะเตรียมสิไปเฮ็ดสร้างบ้านอ่าสาวหญ้าเพึ่นพี่น้องเลยเนาะไม่นี้กะเบาวจันจะพาพี่พีน้องมาบึง บรรยากาศการสร้างยินบ็อกพี่น้องเลยวันนี้เนาะกาอยู่บ้านอยู่ตอนนี้กาอยู่เขตเซนูเฮานี่แหละพี่น้องเลยเนาะกาสร้างที่ว่าใกล้อยู่พี่น้องเลยแต่เพิ่นว่าสิบใส่งกตเพิ่นก็ต้องบวกค่าน้ำเมืองน้ำมันน,มน,น้ำมันสันเนาะฮะโอเคพี่น้องเลยอาจารย์ก็สิ่งกังกัดพันก้อนพี่น้องเนาะมันนี่ปูนนี่หกสิบกระสอบพี่น้องเนาะเด็กนี่กตประมาณสามสิบหกสิ่นว่าเนาะเด็กเด็กที่ไปเทคันนะพี่น้องเนาะ ห้องไปเบิ่งไปชมลุงกันเลยพี่น้องเลยว่ามันทีหน่อยไลยำ่ำไดเนาะพี่น้องเนาะอันพันก้อนพี่น้องเลยนี่แคที่อคือพ่อในวันนี้เนาะตอนนี้แกพ่นกำลังร้างพ่นกำลังกันอัพเดทพี่น้องเลยนี่บทท่านเห็นครนนับเนาะไปดีปล้อมมุลค่ากตกอยู่4ล้านสแสน8 0ิันกิพี่น้องเนาะ ตีเป็นเนงินไทยก็ตกอยู่เอ่อมือน 6, ่นหกน้องพี่น้องเนาะตกอยู่มื่นหกพันบาทพี่น้องเลยแี่ว่าเงินหลวงปู่คนส่งมาเนี่ยถือว่าเป๊ะพอดีเลยเอ่เนาะนี่เลยบินพี่น้องเลยแต่ว่าเมื่อน,นี้บล็อกเป็นบอกคอพี่นอนะ้องเนาะรอมืออื่นมาสั่นพี่น้องเลยเดี๋ยวมืออื่นเพิ่นกาซีไปส่ง อสองรอบสองเที่ยวพวูดอะไรพี่น้องเนาะพอเฮือนสา,ญญาวหญ้าเพอนีค่อนขางชิ้นใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเอ่อไปรุ่นไปส้มน้ากันพี่น้องเลยว่ามันสีพอหรืบอบ่พอเนาะแต่ว่าสร้างเพิ่นแจ้งมาสานี้พี่น้องเลยเอา่าถ้าพอ,พอจังแดดจังวากันทีหลังนาะพี่น้องเนาะไปะพี่น้องไปเบิง่งไปส้มกันเลยเนาะอยู่บรรยากาศอยู่เฮือนของสาวหญ,ญ้าพูดอะพี่น้องเลยไปเบิง่งไปส้มน้ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปกันเลย พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าฉันก็ได้มาหอดเฮือนของสาวยญาเพิ่นเป็นที่เคี่ยวห้อยแล้วพี่น้องเนาะกะดินบล็อกดินยางกะมาครบเป็นแรกพี่น้องเลยว้าโธเนาะอ่ากัดผูอยู่พุ่นพร้อมกองหนึ่งมีนี่ครอมเนาะกะปูนเพิ่นน่เสียเอาเข่าไว้ตารางพุ่นพี่น้องเลยตารางเพื่อนของเงินเอื้อยเพิ่นเนาะโอ้โดยโดยโดยไปพี่น้องเลยถือว่าว่าจันกะมาบนทันรถเพิ่นพี่น้องเลย แต่ว่ารถเพิ่งมาฮอดก่อนเนาะอ่ะอ่ามาครบแล้วกะมาเมื่อนี้พี่น้องเลยทางพระคู่เพิ่นกะอ่าผักเงินมาให้ซื้ออ่ามาม่าเนาะพี่น้องมา,มาปั่นให้อ่าทางไอซางอา่าได้กับทางเอื้อยของเอื้อยย่าเนาะ,ะพี่น้องเนาะทางป่าเพิ่นนั่นแหละคนละกล่องพี่น้องเลยซื้อมาสามกล่องเมื่อนี้เนาะนี่ก็เป็นเล็กอ่าเล็กน็อตที่จะจับอ่าคือคางนี่แหละพี่น้องเลย คือว่าครบหมเลยอุปกรณ์เนาะไปไปพี่น้องเอาเข่าไปถามไทยเพื่อนทั้งเอญาเพื่อนจักนพากันเห็ดไปสั่งอยู่พี่น้องเอ้ยไปไปพี่น้องเนาะมาก็ตอนเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ยสร้างเพื่อนกืบพักกินข้าวกินน้ำเนาะนี่เนาะอ้าถูกนี่อันนี้ก็ดินบล็อกกองนึงพี่น้องเอ้ยอยู่นี่สร้างเพื่อนกือบกำลังลงมือเทคานอยู่เนาะ กำลังสิโกอตีนคานอยู่พี่น้องเลยนี่เฮือนเพิน่นอุปรกรณ์กลังลงมือเนาะมาแรกกะนี่แหละปูนพี่น้องเลยทางไหนสัางเพิ่นกะมาป้าไปหนี่เนาะอาจารย์สั่งมาหกสิบเลยพี่น้องเลยกำลังลงมืออ่ะพี่น้องเลยเดี๋ยวเราลุ้นเราซุมน้องกันเาสิเป็นจังไดเนาะไปไปถามไทยเพิ่อนสก,ก่อน โอ้การนอนยินอยู er, an, ni, no. ่ตะล่างทักอี่เนาะเออออาสบายดีสบายดีล่ะสบายดีมาเดิเที่ยวกับเห็นลงเฮียนยักเทื่ยเจ้านี่เนาะบ่าลงตีให้เจ๊ออ่ะมื่อนี่เอาว่าเอานมมาให้ขนมน้ะเนาะอันนี้กองอันมาม่าเนาะกล่องแนมยังไง ไอ้ซางเพิ่นอันนี้ให้ไอ้ซางเพิ้ลกองหนึ่งเหนเนาะเพิ่นทางพระครูเพิ่นผางมาให้ไอ้ซางกองหนึ่งแล้วก็นี่ให้อันให้ป้าบ่เออโดยป้าเพิ่นอยู่นี่บ่ป้าพี่เพิ่นผางมาให้คนละกองสามกองเนาะเออกินข้าวกินน้ำนะบ่ามื้อนี้กินแล้วกินกับยังนี่ยังกินมื้อนี้แกงต้นไม้เออว่านี่มาคือบบเห็น ไปฉออนบ่ซอนยังซอนกุ้งซอนปลาบ่โดยได้อยู่บ่ตายพอกินพอกินอยู่เนาะไปซอนทั้งไดไกอยู่บ่ไปพูนทั้งดอกทั้งพ่นบ่ทั้งพูนโดยโอ้โดยอย่างไปจนข่ำบอกไปครับนั่งหน่อยเพื่อนนี่นั่งหน่อยอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ไปนะแม่ว่าสวัสนีไม่ไปเอ้โดยโดยไอ้สามคนพักเที่ยงนี่เนาะพักเที่ยงกินข้าวบ่ พอดีมากกะฮอดตอนเที่ยงพอดีพี่น้องเลยจ้าเนาะอืมอันดินนี่เพิ่นเอามาฮอดแต่ะเฮงนะบ่นี่พยว่าจะน้ำมาโบทันเพิ่นมาเช่านี่เช่านี่บ่ตอนเช้าเลยเนาะโดยอืมโอเคพี่น้องเลยกำบังลงมืออ่ากำลังสีเห็ดเนาะพี่น้องเนาะอพิ่นช่างคนจะคนนะอันนี้เพิ่นเอาลูกน้องเพิ่นชาบคนสองคนเพิ่นแามกับลูกเพิ่นเนาะเออโดยโดยโดย เจ้าโอเคโอเคพี่น้องเลยอ,อุปกรณ์มีอยังการมาครบแล้วเนาะปูนเนี่ยปูนมีอยังการครบเบ้ดพ,พ,พี่น้องเลยรอเบิรงบานี้เป็นแหละรุ่นอันขึ้นหลงังคาก่อนเนาะดวงพอดวงดวงปูเพิ่นแก่สีฝากเงินมาซื้อ,อสังกะสีอีกรอบนึงพี่น้องเลยแต่ว่าตอนนี้เทคานซะก่อนเนาะเดี๋ยวว่าจะเอาอันนี่ไปให้อันเอ้ยเพิ่นก่อนเนาะยืนนบ่ คนนอนอยเอ้ยเอ้ย oh. อ้วนนะะเอ้ย oh. อ้วนหิวไปลดหาเลยโอเคโอ้ยสบายดีเด้อเด้อเด้อเออเห็ดพากเห็ดพสังโยอ่อทั้งพระคู่นขาดอันมาม่ามาให้กองนึงเดยออไปไปกินเนาะ สากินเข้ากินนมเปล่ามนี่กินแน่หรือกินกระยังแน่มานี่กินอันนั้นตมูัอ่าลายคนดีเนาะลูกลูลานว่นี่ลูกคณิลูกเออจะคนิตลูกเจาหกคนพูตัวหยินบิดบบิชายสี่ผู้ชายสี่หญิงสองลูกจะตะคนก็มีครอมีครัว่้บ่ มีครอบมีครัวไปแล้วเนาะโอเคโอเคอ้าวโอเคเนาะอันนี้กะผักแอเพิ่นผักมาให้กองนึงกับไอ้สร้างกองนึงพี่น้องเลยสบายดีไอ้สร้างเดี๋ยวก่อนพี่น้องกำลังลงมืออยู่เนาะโดยสบายดีไอ้สร้างเดยสบายดีอ้าวอาจารย์ชื่ออันนี้มาพิษบ่เบิ่งก่อนเด้อเดยนี่นี่ไงพอดเนาะมันบดดมหูนี่เด้อพี่น้องเลย โอ้บเป็นอย่างเดียวว่าจนเอามือเปลี่ยนก็ได้เนาะอ๋อมาลองตัวนี้บ่ลองตัวเป็นหัวแบบนี้เนาะแต่ว่าบยาวปนี้สัตว์เออโดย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 โอเคโอเคโบเป็นอย่างเดียวว่าจนเอามือเปลี่ยนเอาเนาะจ้ะโอเคอันนี้เดียวว่าจะเอาตัวนี้เมือเป็นตัวแบบเนาะโอ้ที่เด้งเลยอันนี้มันจับเสาไปผ้าพือเนาะคนบ่อะเมื่อนี่ทางพระครูเพิ่นเอานี่มาให้ mọc mì gong ninh, nó cắn gian hinh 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 ก็เพิ่อนมาได้เฮ็ดห้หองมาใสน่นาะเพิ่นว่าให้โล่งมาเลยเอ่ล้วก็เอาซื้อตู้ซื้อ่ออยองมาขันเนอาเนาะห้องกะได้อยู่ดอกประชันก็เป็นตรงมาเลยเนาะ,ะส่วนปองปองเยี่ยมประตูเดี๋ยวเพิ่นสีบอกน้ำดัง,งยังไงเฮ็ดเลี้ยวหลังคาซะก่อนเนาะเด้อเพื่อไม่ต้องมุ่งหลังคาเด้พี่น้องเไยเพราะว่ามันสีห้อนเนาะเพราะมันงามเด็ดดิ หลังคาแล้วห่าเห็ดอยู่ทางพื้นมันกับซิบฮ้อนไปไหนเนาะสองคนบะสร้างเพื่นเห็ดสามกับลูกบะโอ้ดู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 อ่าากไหนพี่น้องเนาะกำลังลงมืออยู่อว่าจะซื้ออันตะปูเนาะดโดยโอ้ดีทอมีน้ำนี่เนาะเออน้ำใกล้อยู่พี่น้องเลยใส่น้ำไหลเอ้ยบะ เองมาใส่นี่ก่อนเนาะสั้นกับโอ้ยุ่มบอาได้พี่น้องเลยนี่เอ่อหาเม็ดใหญ่เติบได้นี่เนาะฮะโอเคพี่น้องเลยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้เลยเนาะมารอบหน้าก็คือสิบมีหลังนี่ก็คือแล้วพี่น้องเลยแบบนี้เดินเดินฮะโอเคสวัสดีเนาะเอาสบายดีน้องอุ้ดเดี๋ยวอันนั้นขึ้นมาลงเฮียนบ้างไหมนี่ลงขึ้นมาแล้วพักเที่ยงเนาะ ตอนแรงพนว่าลงอีกบาันีโอ้เห็ดเบียกซอยอยัอนลุงบ่เ <c oughs> พียงน้ำเนาะอ่าโอเคโอเคสู้ๆเด้อฮะโอเคนี่ยสร้างเป็นลังกอยปูด <c oughs> กินข้าวกินน้ำรียบร้อยเลยเนาะมื้อนี้เนาะเออกินข้าวเที่ยงพอ,อดีหัวมาฮอดตอนเที่ยงพอดีเนะาะกระเบิดวันไหนเนาะมื้อนี้เนาะเดือดร่อยู่เย็นๆอย,ยู่แค่นี้ สร้างสองคนพี่น้องเลยสามคนทั้งนั้นลูกสร้างเองเนาะโอ้ไวอยู่แล้วไอตอกครับครบพี่น้องเลยปูนครบไนทรายครบแล้วเนาะโอ้ฮะพี่น้องเลยประมาณชักอาทิตย์หนึ่งก็คือสิเห็นรูปเห็นร่างเห็นหลังคาอะไรพี่น้องเลย อารุนมาส้มน้ำกันว่าเรือนเพิ่นสีออกหน้าตาแบบใดเนาะพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องเลยเดี๋ยวเข้าไปล่าเสาอันงาเพิ่นน้ำกันซะก่อนเนาะ,ะเดี๋ยววัจนกนะสิไปอ่าอันบ้านอื่นต่อพี่น้องเลยบัดน,นี้ถือว่ามื้อนี้ก็มาหมอบอ่าดินบล็อกปูนเล็กให้เพิ่นเป็นทีมห้อยแล้วเนาะะเจ้าอ่ะให้สร้างเั้นเฮา ลาก่อนได้ช่างเด้อเดียวเดีวดี๋ยวสบายดีสดีเนาะสู้ๆเดี๋ยวบ่เฮิงล็อกพี่น้องเอ้ยเออโอเค้างซ้ายเนาะเสาเพื่อนเพิ่นบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอืเป็นขนาดอ่า5คูณ5คูณ7 5คูณ8พุ่นแหละอันนี้เนาะ5เมตรยาวมาพี่พี่น้อง เอาพอดีงามเนาะบมน้อยบโใหญ่พี่น้องเลยกกเป็นเคล็ดแรกที่ว่าจันที่สร้างเฮือนดินเนาะพี่น้องเนาะแกมาเบิ่งมาส้มนกันต่อไปว่าบัดมันเล้วเนาะหน้าตาเพิ่นสิเป็นแบบใดพี่น้องเลยว่าวจัน์กเอาเป็นทรงโมเดิร์นเนาะแกซื้อว่าเฮ็ดง่ายเพสนอเฮ็ดง่ายงบประหยัดแนยนั่นหนึ่งนาะพี่น้องเนาะแกถือว่างามเป็นทรงนิยมของ อยู่ลาวเหาตอนนี้เนาะกำลังเป็นนิยมในพี่น,อน้องไงทรงนี่ทรงเอียงทรงมาหอนเนาะเพิ่มอื่นเนาะโดยฮะโอเคเนาะกินแล้วบอกคือนมละเบ่งเลี้ยนเท้ายเด้อไอ้ไปทงางใดอะไรมื้อนี้ไอ้ก็ผลินแล้วเอไปดีเลยแกเพิ่เเนเข้าเฮียนเนาะตอนแรงเพิ่นกะลงอีกพี่น,อน้องเอ้ยอือันนี้อันมือเข้ามือบ่เข้าอืตั้งใจเฮียนแหมเจ้ากะบก่ท่าน บมเป็นแล้วเนาะเป็นนะบ่เป็นนะบ่เขียนซื่อตัวยังเป็นนะบ่บมเป็นแล้วสิเบวกคงกับบวีวันนี้กับแม่ไปหาชฉอนแล้วก็ไปเอาหูเยอะเจ้าไปก็ไปวันไปกับเอื่อยในลายอยู่บ่ในรายอยู่บ่ของกินได้พออยู่พอเอออยู่เนาะเลยกินแรงอยู่สบายเมื่อลาผักปูเพอนน้ำกันสักก้อนเด้อ ออตอนแรงพึ่นลงอีกน้องเฮียนเนาะเป็นเฮียนเฮียนยังแน่นมัอน,นี่เฮียนวิซาายัางมัอน,นี่สาราวบ <laughs> ่เป็น,เป,น,เ,นเป็นแล้วบ่เฮียนซื้อฮะเป็นแล้วบ่โอ้ซื้อนี่ได้ของเฮียนเจน้าซื้อเดียวกันได้บ่ือซื้ออุดนี่เลยนึกว่ามีซื้อของเฮียนต่างหากมันมีเนาะฮะวุตตีวุตตีโอ้ซื้อของซื้อวุตตี้เพื่อพี่น้องเลยซืสส้อเฮียนเนาะ สืลาลาอีกโอ้เลยเลยฮะเสนอนูยาวมานี้กะบอจันกะซื้อมีมาให้คนละอืมคนละกลองเนาะทางทางสาวยากลองหนึ่งล้วกะทางทางป้าเนาะทางเอ้ยกลองหนึ่งล้วกะทางไอซางกลองหนึ่งพี่น้องเลยทางผักคู่เพิ่นว่าอยากซื้อมาผักมาต้อนมาเสนอกะเฮือนกะโอ้ยใกล้แล้วเนาะใกล้สีเห็นใกล้สีได้เห็นเฮือนงามเนี่ยน้องอุดแต้งจะเฮียนได้หล่ะเนาะ จบมาเลยแกเออถ้าถ้าจบมาเนี่ยอยากเป็นยังเจ้าบอบอยากขมพันนะอยากเป็นตำรวจทหารบอจีาอยากเป็นยังบอไม่ลูกยังยังบ่ฮู้บ่อ่เอาเฮียนไปเสียก่อนเนาะฮอดใส่ยังว่ากันพี่น้องเไยเอเอฮโอเคเนาะเป็นกำลังใจให้เห็นคำว่าติดเฮือนนี่คนจืดเนี่นบอสะได้เฮือนใหม่เฮ้ใกล้แล้วพี่น้องไงยกล้จะได้อยู่เฮือนใหม่แล้วแาบนี้เนาะ ก็จะอยู่ท่าน,นงาม <ะ S 2> ใหญ่ได้บอกชาวเ,เข้ามาชมเนี่ยบางแหล่งหรือวมาส่งดินส่งดอนส่งปูนส่งเั่นเนาะเล็กส่งลาพี่น้องเลยหือว่าไอ้สร้างคนกับนังลงไม้ลงมืออยู่พี่น้องเลยเดี๋ยวมาอีกรอบหน้ากะหลงังคากะโค้งหลงังคากัคือสิชเล่อเนาะวันนี้คนกับยังพะคู่คนอ่ะปันกับกินเด้อให้ใส่เอื้อยโก๊บคนไปทังไหน บัมาเข่ากล้องจักเท้อเพื่นกันเนาะเออเออเกับบริเฮียนเนาะเฮียนจะสองคนเพิ่นอืออ่ามีโอกาสได้เฮียนกับจังจะทำจิเฮียนนั่นแหละเด้อเป็นคนหู้ผู้ดีเนาะยังไงไงว่ายพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้กับว่าจันกับจิขอลากันเด้อเด้อเดียวมื้อหน้ามื้อในเพื่ดแต่เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะยังไดกับเรื่องเข่าเรื่องน้ำกับกินน้ำกันเนาะ กับป้ากับลุงนั่นมันนี่แหละมี่อย่างกระสูปันกันกินพี่น,อน้องเลยซื้อแต<ม>่มีมาใหาาากก้วระจนกะเพอเป็นทรงมาให้กับงบกับประมาณน,นี่แหละเนาะพอแต่มาม่าปลากระป๋องพี่น้องเลยปลากระป๋องกับโมได้ชั่งมันนี่เขายังอยู่ว่าเขากินข้าวสารยังอยู่เนาะพอทำมาให้มือนั้นกักระสอบหนึ่งพี่น้องเลยอ่าโอเคแค่เนาะเดียว ไปก่อนน้แสนน้องมณีน้อไปอีกบ้านหนึ่งสักคนเดี๋ยวมือหน้าสิมาเบะยังไงเนาะมาสบายดีสักคนนุ่มมือสบายดีบังเยอะนุ่มมือได้สิเอ็นไายคู่หมั้นาะหนึ่งสองโอเคอ่โอเคไปก่อนได้ละ้สบายดีสบายดีบายบายเด้ออ่าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเฮือนซานเพื่อนกะกินดอนกินนอนยังกะงามพี่น้องเลยเหมาะสมเลยเนาะขา อันาคตต่อไปถ้าเพิ่อนชี้ให,ห้หันค้าหานขายกะบโมพี่น้องเอ,อ,อ้ยน,นี่บ่าหิมทางเลยเนาะทางใหญ่ทางย่างพี่น้องอันนะเฮือนกะถือว่าเป็นใช่มาตรฐานก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะออใหญ่เลยนะ,ะกะับอาจารย์กัเฮ็ดตามเ <c> ฮ <oughs> ็ดตามนะจุดประสงค์ของพระครูเนาะพี่น้องเนาะพระครูเพิ่นอนไปอยากใ,ให้ออสาวหญ้านี่ได้เฮือนก็ว่ามสั่นเนาะพี่น้องทรงโมเดิร์นกะบอาจัรย์กับ จัดให้ตามคำอบอกของหลวงปู่เพิ่นคำจุดประสงค์ของหลวงปู่เพิ่นพี่น้องเนาะเ<ม>จ้ากะดีใจนะเพิ่นละลายพี่น้องเลยโอ้ได้เงินก่อเงินงามแกดีใจเนาะพี่น้องเนาะาส่วนข้างๆมี่พี่น้องเลยกะไว้จงไว้เห็ดห้องน้ำเนาะห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวพี่น้องเลยอยู่นี่กะรอรุน่นรอสมน้ำกันว่าเพิ่นสีเห็ดสวยฮอดใส่เนาะพี่น้องเนาะกะถือว่าลักๆแล้วกๆๆๆะ ได้เฮือนได้ซานสาสนีก้กะว่าโชพี่น้องเลยถือว่าโชคดีเนาะพี่นอนะ้องเนาะกะมีร้ายครอบครัวที่ว่าขัดสนทุกยากกะเพื่อนกันยังบ่ทันได้เฮือนได้ซานพี่น้องเลยแต่ว่านี่เพิ่นกะเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ว่าโชคดีเนาะทางพระครูยืนมือมาส่วยกะถือว่าโอ้ยดีใจเนาะพี่น้องเนาะต้องขอขอบุญขอบคุณพระครูลายๆพี่น้องเลยที่เมตตาสงสารครอบครัวเพื่อนเนาะทรงลูกส่งเต้าเพื่อนได้เข่าคำเข่าเยียนแล้วกะเฮือนให้ซานให้พี่น้องเลย โอ้เนาะดีใจน้ำสาวยาเพื่อนพี่น้องเลยอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กะเงินทางบัดทท้งมวลที่ซื้อบล็อกซื้อเฮซื้อทรายเนาะซื้อปูนซื้อเด็กพี่น้องเลยซื้อมาม่าปลากระปองมาฝากให้สร้างและเอื้อยของเอื้อญาเพื่อนเนาะป้าลุงเพื่อนี่แหละพี่น้องเลยอ่ามื้อนี้ก็เป็นเงินของพระคูเนาะพระคู่ปัญญาศิลาพรอยู่บัดอำเภอบ้านเกน่อยเนาะอำเภอเมืองกาลสินพี่น้องเลยอ่าเจ้ากั าจารยร์กะบม,มีอย่างที่จะตอบแทนเพื่อนเนาะมีแต่คำอวยไส้อวยพรพี่น้องไอ้คอยพระคูอยู่ทางพังไทยกะจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีหฮงพี่น้องเลยให้สุขกายสุขใจเนะเาะให้เป็นโฮมโฟมไซให้แก่ลูกหลานแบบนี้ตลอดไปพี่น้องเ,อเอลยเจ้าสาหรับมือนี้ก่บวจาจยร์ต้องกล่าวลาก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววจันทร์ชี่ไปเบิง่งเฮือนของอัน สาวบางสะก้อนพี่น้องเลยวันนี้ไม่ตอกหอกถามเพื่อนไปฮอทสยแล้วเนะาะเจ้าก็คือว่าลักลัก,กแล้วก็ตอนนี้เราจาฮับพี่ชอบอยู่สองเขตนะพี่น้องเนาะก็คือเหตุเทือนให้สาวแยและก็เหตุเทือนให้อึอ่หวางพี่น้องเลยการลอรุ่นล้อส้มน้ำกันว่าเฮ่อนเพื่อนสีออกเป็นแบบไรเนาะฮะโอเคสำหรับมื้อนี้เราจะต้องลาก่อนพี่น้องเลยอ่า จังใดก็ผ่าพ่อแม่พี่น้องติดตามรับส้มเป็นกำลังใจให้เบ้บาจันนเด้อพี่น้องเนาะถ้าเบ้าจันเบา้าผิดพลาดประการใดก็ตี่ส้มเบ้าจันได้มาทางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะบางเทื่เว่าจันก็อาจจะเบา้าบันทึกนเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ให้คำตี่ส้มได้พี่น้องเลยเจ้าสำหรับมืดนี้ไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเดอ้อไปเจอกันมื้อน้าเนาะสำหรับมืดนี้ไปก่อนแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนเบิร์ดสุข,ขสุขคนเดอ้อเจ้า